วินนิ่งครับวินนิ่งจะไปไหนครับ
ไปดูกัน
ไปดูแกะ
ไปดูแกะไปดูแกะที่ไหนลูก
วันนี้เรา ไปดูแกะที่ไหน
ที่ไหน
ไม่ใช่หนองพะแลเขาเรียกว่าลับแล วันนี้เราเอารถไฟฟ้ามาใช่ไหมครับ นี่ ออกจากบ้าน
เวลาใช้ auto brake hold สบายสบาย
อืมเนี่ย
กดย้ำ
ได้ต้อง
อ๋อ
นิดนึง
แบบโกนไว้ด้วย
สบายมากเลยครับ
ครับ เอารถไฟฟ้ามา วันนี้เราชาร์จออกจากบ้านทั้งหมดหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นเต็มนะคะเมื่อกี้วิ่งมาได้ประมาณห้ากิโล
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ไง นี่ไงแปดโล
อ่าแปดโลเหรอ
วิ่งมาได้แปดกิโล
อ่า วิ่งมาได้แปดกิโล
สามโล
ใช้พลังงานไปแล้วอยู่ที่สองเปอร์เซ็นต์นะคะ
สามโล มันสามโล
สามโลเหรอครับ
ปกติบ้านเราชอบใช้โหมดเป็น eco เนาะ
มันสามโล
อืม
บางกับบ้านเกาหลี
อืม นะคะ
ดูดู
เอารถไฟฟ้ามาสบายมากค่ะ อาทิตย์ที่แล้วไม่ค่อยได้ไปวิ่งงานที่ไหนเนาะร้อยเปอร์เซ็นนี่คือ ยังไงก็ยังไม่หมดอะวิ่งได้อีกเป็นอาทิตย์อะค่ะ ชาร์จร้อยเปอร์เซ็นวิ่งมารับมาส่งลูกไปส่งงานที่
รถเอาติดก็ไม่ขับเลยตอนนี้
อ่า ไปส่งงานที่บริษัทนะคะ ก็วนเวียนอยู่แค่นี้ก็ไม่ได้ไปหาลูกค้านะช่วงนี้ขายประกันทางออนไลน์นะคะ ก็จริง ๆ แล้วร้อยเปอร์เซ็นของเราเนี่ย วิ่งได้อยู่ที่ประมาณสองอาทิตย์เลยแหละเนาะเดี๋ยวก็วิ่งเข้าวิ่งออก
แต่วิ่งจริงอะได้สามร้อยสามสิบนี่แหละ
อืมประมาณนี้นะคะ
ที่เคยจับดูแล้ว
ใช่ ก็ตอนนี้คือเราได้เปลี่ยน อ่า wall charge เรียบร้อยแล้วเนาะคือตอนแรกอะ MG เขาก็โทรมาไม่ใช่ MG สิเขาเป็นเขาเรียกว่าซัพพลายเออร์ที่ติดตั้ง wall charge ให้กับเรานะคะเขาก็โทรมาว่าคุณลูกค้าคะ
หมา บ้ามาเร็ว
ได้มี SMS มาไหมคะจะแจ้งเปลี่ยน wall charge ใหม่อะไรเงี้ยเนาะก็ตอนนี้ wall charge มีปัญหานะคะ รุ่นดำเงา แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ MG สีแดงใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เราก็เลยบอกว่าไม่มีโทรแจ้งนะคะ เขาก็เลยจะขอ add ไลน์ให้ส่ง location บ้าน เราก็ช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะเนาะ
อืม
อืม ก็เลยไม่ให้ก็เลยโทรไปที่ศูนย์ MG เขาบอกอ๋อ ใช่ค่ะ รุ่นที่ wall charge สีสีดำสีดำเงานะคะ โลโก้ MG สีแดงตัวนี้มีปัญหาคือชาร์จแล้วไฟไม่เข้า เราก็รู้สึกว่า เอ้ย มันก็ไม่ได้เป็นอะไรเนาะ
อืม
แต่สุดท้ายแล้ว เราก็เจอปัญหาจริง ๆ เออ ก่อนที่เขาจะมาเปลี่ยนอะก็เจอปัญหาว่าชาร์จได้แค่แบบสิบเปอร์เซ็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชาร์จได้แค่สิบเปอร์เซ็นมันก็ตัดเลย แล้วไฟก็ไม่เข้า แต่โชคดีคือมันเกิดเหตุการณ์ก่อนที่เขาจะมาเปลี่ยนได้หนึ่งวัน
อืม
อืม คือสรุปเราอาจจะเป็นผู้ที่โชคดี
อืม
ว่าไม่เจอปัญหาแต่เขามาขอเปลี่ยนรุ่นเราอะไรเงี้ย อืม เนี่ยค่ะ ใครมีปัญหาในเรื่องของ wall charge ก็ให้โทรติดต่อเขาได้นะคะ เพราะว่าเราก็มาเจอปัญหาหนึ่งวันก่อนที่เขาจะเข้ามานะคะ ก็เลยถือว่าเป็นผู้ที่โชคดีเนาะ บางคนแบบเจอปัญหา อยู่เป็นเดือนนะคะ ต้องไปชาร์จข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนี้เปลี่ยนเรียบร้อยก็เปลี่ยนก็เขาก็บอกว่าเปลี่ยนวงจรข้างในนะคะ แต่ว่ารูปลักษณ์ข้างนอกมันก็ยังเป็นเหมือนเดิม ตอนนี้ก็คือไม่มีปัญหาอะไรใด ๆ ค่ะ ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ wall charge ของเรา
ดูของข้างหลังดิ
เนี่ยค่ะ เป็นรถที่ใช้ทำงานจริง ๆนะคะ แต่จริงๆต้องต้องเปิดประตูข้างหลังเนาะถึงจะเห็นว่าของมันก็คือเป็นรถที่ทำงานจริง ๆ แต่ว่าค่าไฟอย่างวิ่งแบบอ่าสุโขทัยพิษณุโลกแพร่อะไรเงี้ยค่ะ ก็วิ่งไปรับไปส่งลูกโอ้เดือนนึงวิ่งก็เป็นพันโลอะสรุปแล้วก็ค่าไฟอยู่ที่เฉลี่ยที่พันเอ็ดพันสองนะคะ
เดี๋ยวนะ
ค่อนข้างประหยัด
ตอนนี้ตอนนี้หมื่นสองเนาะหมื่นสองอ้อมซื้อมาได้กี่เดือน
ก็ซื้อตั้งแต่ 13 เมษาพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหากันยาห้าเดือนแล้วค่ะ
ห้าเดือน
ห้าเดือนวิ่งหมื่นสองอะ
เออ
เออเยอะนะคะ
จบเออ
เพราะว่า
ไม่ใช่เดือนละพันเลยนะ
ใช่มันก็
เดือนละสองพันกว่าโลเลยนะ
อ่าเพราะว่าคืออ้อมอะซื้อรถมาคือใช้ทำงานจริงๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างประหยัดแล้วก็ตอบโจทย์กับ MG คันนี้ก็ไม่ได้พบปัญหาที่
ไอ้ปางโบ ล่า
ที่มันรู้สึกว่ามันกวนใจแบบหนักๆนะคะก็
ไปเจอในภูเขาอะ
มีบ้างเล็กๆน้อยๆเรื่องระบบหรืออะไรแบบเนี้ยเออระบบของตัวซอฟต์แวร์ของเขานะคะอืมฝนเริ่มตกอีกแล้วเนี่ยค่ะ
ตกละ
ก็วันนั้นพาเพื่อนพาเพื่อนขับไปที่แพร่เพื่อนก็บอกว่ารถมันนิ่มมากนะคะ ไม่น่าเชื่อแล้วก็ดูข้างนอกเหมือนจะแคบ แต่ข้างในก็กว้างนะคะ ไปก็ค่อนข้างสบายใจค่ะไลฟ์สไตล์เราคือแบบไม่ได้เร่งรีบอะไรนะคะ
คือคือถ้าเอามิติตัวถังของ MG4 กับไอตัว Honda อะไรนะ Honda CHR เหรอแล้วก็อะไรนะแล้วก็ไอ
อ่า
Toyota Cross อ่ะ
CR
มาเทียบอ่ะ MG4 ใหญ่กว่าอีก
อืม
กว้างยาวกว่าอีก
แต่รูปทรงเราอาจจะทรงเขาเรียกว่าทรงหลังคามันเตี้ยใช่ปะ
อืม ทรงโหลดโหลด
อืม มันโหลดนิดนึง
คนชอบรถโหลดนี่จะอาจจะชอบ คนชอบรถไอ้พวก crossover อาจจะชอบตรงนั้น
อ่า ที่อุตรดิตถ์ตอนนี้ก็เริ่มมีหลายคันแล้วนะคะ MG แต่ว่าสีฟ้าเห็นอยู่ประมาณ 2-3 คันไม่เกินนี้ละค่ะ
คือถ้าใครอยากได้รถน่ะ ตอนนี้ซื้อเลยเพราะว่าเขามาเนียนลดราคาอีกไปอีกแสนหนึ่ง
เออ
พวกซื้อก่อนก็เสียใจไป
เสียใจนิดนึงเนาะแต่ว่าถามว่าเราก็ประหยัดก่อนแหละเพราะไม่งั้นปกติ
เออ เสียใจ เออ
ถ้าห้าห้าเดือนใช่ไหมเราซื้อรถห้าเดือนปกติอะใช้รถน้ำมันนะคะ
อืม
จะอยู่ค่าน้ำมันอยู่ที่ห้าถึงหกพันตีกลมๆหกพันละกัน
อืมอืม
ก็ถ้าห้าเดือนก็สามหมื่นแล้วอะแต่นี้เรายังเสียได้ยังไม่ถึงห้าพันเลย
อืม อืม
เนาะ ถือว่าคุ้มค่ะตอบโจทย์นะคะ แล้วก็
อืม
การขับทุกอย่างดีหมดเลย กล้องกล้องคนอื่นว่าไม่ชัด แต่อ้อมก็พอรับได้อ่ายังพอรับได้
ก็ใช้ได้ เออ
ก็คือปกติถ้าใช้รถน้ำมันอ่ะเป็นรถกระบะสี่ประตูเนาะเวลาจะแบบเข้าซองเข้าอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกแบบไม่มั่นใจอ่ะต้องไปหาจอดไกลๆแล้วเดินเอาอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้คือแบบชิลค่ะชิลมาก ฝนก็ค่อนข้างตกอันนี้จะพาวินนิ่งไปดูแกะนะคะ
แกนอนแล้วมั้งลูก
แกะก็มีอยู่สองตัวเอง
เขายังไม่นอน
แกไม่นอนเหรอฝนตก
ยังไม่มืดเลยเนี่ย
อ๋อ ยังไม่มืด
โอ้ยังไม่มืดอ๋อพ่อว่าแกะมันน่าจะนอนแล้วแหละ
อ๋อกลางวันอยู่เลย ค่ะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะ
ว่าว่าลง
แล้วเดี๋ยวมีอะไรก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตใหม่ทีนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ใครที่แบบ wall charge มีปัญหาเนาะแล้วเป็นรุ่นเดียวกับเราอะไร
ฟ้านี่ไหล เลย
อ่า
เงี้ย ก็ลองติดต่อที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ แต่ก็คิดว่าตอนนี้เขาน่าจะทยอยติดตั้งให้หมดแล้วแหละเนาะ
อืม
ค่ะ ประมาณนี้นะคะ
เฮ้ยมีแค่ขี้มูกด้วย